สวัสดีค่ะ สภาพอากาศในช่วงระหว่างวันนี้ถึงวันเสาร์นะคะ บริเวณประเทศไทยตอนบนนั้นยังมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นอย่างไม่มากนะคะ นั่นก็เป็นเพราะว่าช่วงนี้ยังมีกระแสลมตะวันตกเฉียงใต้ พัดเข้ามาปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนค่ะ แต่ว่าสำหรับในบริเวณพื้นที่ภาคใต้นะคะ ในวันนี้กระแสลมตะวันตกที่พัดเข้ามาปกคลุมบริเวณภาคใต้ ประกอบกับวันนี้นะคะ กระแสลมตะวันตกเฉียงใต้จะเริ่มมีกำลังแรงขึ้นด้วย ซึ่งก็จะส่งผลให้บริเวณภาคใต้นะคะ จะมีฝนตกหนักเกิดขึ้นได้บางแห่งค่ะ รวมไปถึงคลื่นลมนะคะ ทางด้านฝั่งอันดามัน ทะเลก็จะมีคลื่นลมแรงขึ้น คลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรนะคะ และในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ เพื่อความปลอดภัยนะคะ ก็ขอให้ชาวเรือนั้นหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองกันไว้ก่อนค่ะ ในส่วนของประเทศไทยตอนบนนะคะ จะเริ่มมีฝนตกเพิ่มมากขึ้นและมีฝนตกหนักตั้งแต่วันอาทิตย์นี้เป็นต้นไปนะคะ เพราะว่าในช่วงระหว่างวันอาทิตย์ไปจนถึงวันอังคารหน้าจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำหรือว่ากลุ่มเมฆฝนมาปกคลุมอยู่แถวๆบริเวณชายฝั่งประเทศเวียดนามตอนบน ส่งผลให้บริเวณประเทศไทยตอนบนนั้นจะเกิดฝนตกหนักขึ้นได้ค่ะและช่วงนี้เรากลับมาดูรายละเอียดของสภาพอากาศรวมไปถึงข้อแนะนำสำหรับเกษตรกรใน เจ็ด วันข้างหน้ากันค่ะ ภาคเหนืออากาศร้อนและมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันมีฝนฟ้าคะนอง สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ เกษตรกรควรสำรวจวัสดุอุปกรณ์ผูกยึดและค้ำยันกิ่งลำต้นของไม้ผลให้มั่นคงแข็งแรง สำหรับผลผลิตทางการเกษตรที่แก่ดีแล้วควรรีบเก็บเกี่ยวไม่ปล่อยทิ้งไว้กลางแจ้งเพราะอาจจะเปียกชื้นเสียหายได้ค่ะภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศร้อนมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันมีฝนฟ้าคะนอง สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ในช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม พฤษภาคมนี้จะมีฝนตกหนักบางแห่ง เกษตรกรควรระวังอันตรายและป้องกันความเสียหายจากสภาวะดังกล่าว โดยไม่ควรอยู่ในที่โล่ง และไม่ปล่อยให้สัตว์เลี้ยงอยู่กลางแจ้งในขณะที่เกิดฝนฟ้าคะนอง ภาคกลางอากาศร้อนและมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน มีฝนฟ้าคะนอง สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ในช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม พฤษภาคมนี้จะมีฝนตกหนักบางแห่ง เกษตรกรควรระวังอันตรายและป้องกันความเสียหายจากสภาวะดังกล่าว ภาคตะวันออกอากาศร้อนและมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน มีฝนฟ้าคะนอง สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ในช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม พฤษภาคมนี้จะมีฝนตกหนัก ให้ระวังอันตรายและป้องกันความเสียหาย โดยไม่ควรเข้าใกล้สิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรง ต้นไม้ใหญ่ รวมทั้งแผ่นป้ายโฆษณาสูงๆขณะที่เกิดลมแรง ภาคใต้อากาศร้อนในตอนกลางวัน มีฝนฟ้าคะนอง สี่สิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ มีฝนตกหนักบางแห่ง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร ระยะนี้เกษตรกรให้ระวังน้ำท่วมขังในพื้นที่การเกษตร ในช่วงที่มีฝนตกติดต่อกันยังทำให้ดินและอากาศมีความชื้นสูง ควรระวังและป้องกันโรคพืชที่เกิดจากเชื้อรา และช่วงนี้ทะเลอันดามัน บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้หลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองค่ะ และกลับมาติดตามรายงานสภาพอากาศได้ใหม่ในช่วงข่าวค่ำมิติใหม่เวลาก่อนสองทุ่ม สวัสดีค่ะ